เป็นความโชคร้ายของพายุที่เมื่อแรกเกิดนั้นมีสุขภาพสมบูรณ์ปกติดี พออายุได้ไม่กี่ขวบก็ป่วยเป็นไข้หวัด จึงพาไปหาหมอ แต่ยาที่หมอฉีดรักษาให้นั้นมีอาการข้างเคียงรุนแรง จนทำให้พายุพิการเดินไม่ได้ แขนขาลีบมาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยพ่อแม่ที่แก่ชราจึงเป็นภาระให้น้องเมย์หลานสาว คอยดูแลป้อนข้าว อาบน้ำ ฉีดยาให้เป็นประจำทุกวัน สำหรับเด็กสาววัย สิบสี่ ปีแล้ว อนาคตสดใสยังรออีกมากมาย แต่น้องเมย์กลับไม่คิดรังเกียจเดียดฉัน ด้วยสายใยผูกพัน แม้ลำบากยากจนก็จะไม่ทิ้งกัน
ก็ไม่อยากให้น้าเป็นแบบนี้ อยากให้น้าแบบมี ครบเหมือนคนอื่น อยากให้แข็งแรงอะไรประมาณนี้ ไม่อยากให้ป่วยเป็นโรคเบาหวานไตอะไร ไม่อยากให้ น้าเป็นแบบนี้เลยค่ะ ที่หนูฉีดยาให้นายุทำแผลให้นายุล้างแผลล้างซักผ้าอะไรหนูก็ไม่รังเกียจรัก เพราะว่ารักถึงทำให้ถึงพ่อแม่จะตายไปยังไงหนูก็ดูแลนายุจ้ะ
ครับ
เป็นเวลากว่า สามสิบ ปีแล้วที่พายุต้องใช้ชีวิตอยู่กับร่างกายที่พิการ อีกทั้งเป็นโรคเบาหวาน ต้องตัดนิ้วมือทิ้งไปสองนิ้ว และกินยารักษาเรื่อยมา จนล่าสุดมาพบว่าตนเองป่วยเป็นโรคไตอีก สุดแสนจะทรมาน ถึงแม้เจ็บปวดเพียงไรก็ต้องฝืนทน
ผมก็อยากให้น้องได้เรียนสูงๆมากนะครับ เพราะว่า มีแต่น้องทำ กับข้าวครับมาให้ผมกิน ผมรักน้องครับ ก็มีแต่น้องครับเกิดขึ้นมาก็มีแต่น้องทำให้ทุกอย่างบางครั้งก็ให้น้องซักผ้าอันนี้ผมอยู่ได้ก็เพราะพ่อแม่ ครับพ่อแม่ผมไม่อยู่แล้วผมก็อยู่กับใคร
กล้ำกลืนฝืนทนในโชคชะตา พายุคงจะหมดหวัง หากต่อไป พ่อแม่ตายจาก ไม่รู้อนาคตจะสู้ต่อไปเพื่ออะไร กับร่างกายที่พิการเช่นนี้ ถึงอยู่ต่อไปก็คงจะต้องกลายเป็นภาระให้หลานดูแลต่อไปไม่จบสิ้น บริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนยังชีพเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท พร้อมด้วยผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาค สามพัน บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับพายุและครอบครัวต่อไป